สวัสดีครับ เอ่อพี่ๆทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มา test เอ่อรีเลย์นะครับ power amp กลางแจ้งนะครับผมว่า เอ่อ ก่อนที่เราจะต่อนะครับ เราต้อง test ดูก่อนนะครับสำหรับผมมือใหม่นะครับ ก็ ต้อง test ดูก่อนนะครับ จะ เสียบมั่วไม่ได้เลยนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวระเบิดนะครับ อันนี้ก็จะมา test นะครับ จะใช้ ไฟนะครับ supply นะครับ หรือ power bank นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับผม ตัวนี้ก็สามารถใส่ ยี่สิบสี่ โวลต์ได้นะครับผม เพราะว่าจะมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ไอ ซี เจ็ดแปดหนึ่งสอง นะครับผม คอย อ่า คอยปรับแรงดันไว้ที่ สิบสอง โวลต์ตลอดนะครับ ตัวนี้ก็จะมา test นะครับ ก็นะครับ ตัวนี้นะครับมันสามารถใส่ได้ทั้ง เอ ซี และ ดี ซี นะครับผม นะครับ ก็จะต่อ ดี ซี ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะต่อ ดี ซี ตรงนี้ก็ได้ครับ ว่าเขาแยกมาให้เลยนะครับผมว่าจะต่อได้ ทั้งสองข้างนะครับ แต่อันนี้ครับมันจะมี เอ ซี ต่อได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีไดโอดนะครับอ่ะ ไดโอดจะมีอยู่สองตัวอยู่ตรงนี้นะครับผมที่ คอย เอ่อ เปลี่ยนนะครับจาก เอ ซี เป็น ดี ซี นะครับ ก็คือจากไฟกระแสสลับนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น ไฟกระแสตรงนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ เนี่ยชุดเนี่ยนะครับ ชุด supply นะครับ เอ้ยไม่ใช่ชุด supply นะครับ ชุด regulator นะครับผม regulator นะครับ ผมก็ไม่ได้เรียนอิเล็กทรอนิกส์มานะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผิดพลาดตรงไหนนะครับผม อันนี้ก็จะมา test ดูนะครับผมมา test ดู อันนี้ก็จะใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ จาก power bank นะครับ ผมจะจิ้มตรงนี้นะครับผมบวกนะครับ แล้วก็จะจิ้ม ตรงนี้ลบนะครับผม อ่าตอนนี้ก็รีเลย์ทำงานแล้วนะครับผมนี่ เดี๋ยวจะจิ้มด้านข้างนะครับผมเพื่อที่จะให้ เห็นภาพ ไฟตัวนี้นะครับ แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ แสดงสถานะการทำงานของรีเลย์นะครับ เอาไหมนะครับเมื่อกี้ภาพมันจะไม่ชัดนะครับนี่นะครับนี่ จะแตะให้ดูนะครับผม อ่ะนี่ครับ รีเลย์ก็ทำงานแล้วนะครับผม อ่ะอันนี้ก็คือตัวนี้นะครับก็ ต่อ ต่อไฟเอ่อ ไฟมาแล้วนะครับผมแต่ก็ test ดูนะครับผม ว่าเราต่อตรงหรือเปล่านะครับนี่ อ่านี่ก็รีเลย์ทำงานแล้วนะครับผม ตัวนี้น่าจะแยกอิสระนะครับแยกอิสระซ้ายขวาเลยนะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับผม ถ้าถ้าเอ่อเป็นขนานกันนะครับมันจะมีเสียงดังพร้อมๆกันแต่นี่มันจะมีเสียงดังเหมือนว่าแต๊กๆนะครับก็คือเหมือนว่าทำงาน คนละจังหวะกันนะครับ นี่นะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นแท่น สอง ยู ลึก ยี่สิบ นะครับผมอ่าลึก ยี่สิบ นะครับนี่ ข้างในนะครับยังไม่ได้ไม่ได้เก็บสายไฟนะครับผมก็ ก็ยังอีลุงตุงนังอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้จำเข้าจุด supply นะครับตอนนี้ก็กำลังเดิน พวกเอ่อสายไฟย่อยนะครับเกี่ยวกับพวกจ่ายให้พวกเอ่อพัดลมนะครับแล้วก็จ่ายให้พวก เอ่อ รีเลย์นะครับอ่าแล้วก็จ่ายให้เอ่อในส่วนของ balance input นะครับผม ตอนนี้ก็กำลังเดินเดินสายที่จะจ่ายเข้ามา supply ชุดใหญ่นะครับผม ส่วนกาวแท่นนะครับก็จะลงตรงนี้นะครับผมจุดเดียวนะครับข้างใต้ตรงนี้นะครับผม นี่ก็ไม่ได้สวยนะครับผม <laughs> เอาถ้ามีเพลงถ้ามีเพลง ดังก็ถือว่าผ่านนะครับ ครับส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้อันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นบอร์ดไดยามาฮ่านะครับผม บอร์ดไดยามาฮ่านะครับ เป็นเออเป็นวงจรยามาฮ่านะครับผมเป็นวงจรของยามาฮ่านะครับผม ตอนนี้ก็มี super drive super drive ใน ในบอร์ดแล้วนะครับผมก็คือไม่ต้องต่ออะไรนะครับก็คือ ก็ต่อแค่ทรานซิสเตอร์นะครับต่อทรานซิสเตอร์เสร็จนะครับก็ ต่อสายไฟนะครับสายไฟก็จะไม่ได้เยอะนะครับผมแต่ผมจัดวางไม่ไม่สวยนะไม่ดีนะครับผมจัดวางไม่ค่อยดีนะครับก็เป็นมือใหม่นะครับส่วนสายไฟนะครับก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะนะครับเพราะว่า อ่ามันมันเป็น อ่ามันต่อ ที อาร์ ในในบอร์ดบอร์ดแล้วนะครับผม เดินสายไฟแค่ไม่กี่เส้นเองนะครับ แค่เส้นบวกลบกาวแล้วก็ อ่า เอส พี เค นะครับผมแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็เริ่ม ใส่มาแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือ balance เหลือไฟ วี ยู หน้าแท่นนะครับแล้วก็ไฟไฟโลโก้นะครับส่วนส่วนสวิตช์ก็ต่อหม้อแปลงไปแล้วนะครับหม้อแปลงตัวนี้ต่อไปแล้วนะครับ หม้อแปลงตัวนี้กำลังไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับผมแต่ ขดลวดนะครับทองแดงใหญ่นะครับใหญ่มากนะครับใหญ่พอสมควรเลยนะครับผม นี่ครับ ก็น่าจะประมาณพันวัตต์นะครับพันวัตต์ตึงๆเลยนะครับเนี่ยหม้อแปลงรุ่นเนี้ยนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นสั่งพันมานะครับก็ ราคาตอนนั้นก็น่าจะน่าจะสามพันกว่านะไม่แน่ใจว่ากี่แอมป์นะครับผม หม้อแปลงราคาสามพันกว่านะครับ ลูกลูกนี้นะครับผม ส่วนไฟก็ไฟอยู่ที่ห้าสิบห้านะครับผมไม่ได้สั่งหก หกสิบหกห้านะครับ ใช้ไฟต่ำนะครับใช้ไฟต่ำนะครับ อันนี้เดี๋ยวมันก็จะรอ ในส่วนของไฟอยู่หน้าแท่นแล้วก็ balance input แล้วก็แจ็คข้างหลังแล้วก็ฟิวส์นะครับชุดฟิวส์ข้างหลังตรงนี้นะครับผม เนี่ยชุดฟิวส์ข้างหลังตรงนี้นะครับผม นี่ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เอ่ Speakon นะครับผม Speakon สัญญาณนะครับ ที่ต่อเข้า balance input แล้วก็ Speakon ที่ต่อไปหาลำโพงนะครับผมจะมีอยู่สองส่วนนะครับ แต่บางทีผมก็อาจจะไม่ได้ใส่ Speakon นะครับผม อันนี้เอาไว้ใช้เองนะครับ <laughs> เอาไว้ใช้เองนะครับ ใช้งานเองนะครับ แท่นนี้นะครับผม แท่นนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่า มันขับได้เท่าไหร่นะครับ แต่ที่แน่ๆครับหม้อแปลงมันจ่ายได้เลยนะครับพันวัตต์นะครับข้างละห้าร้อย ข้างละห้าร้อยนะครับข้างละห้าร้อยวัตต์ตึงๆนะครับ ข้างละห้าร้อยวัตต์ตึงๆเลยนะครับ ก็ประมาณนั้นเลยครับ ส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณครับผม